สวัสดีค่ะ รวยๆนะคะ วันนี้อยู่ที่โรงเรียน วันนั้นอยู่บ้านนัด มาดูค่ะว่ามีใครบ้าง เล่นแต่เกมงานการไม่ช่วยมาค่ะ
ไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยเลยมาค่ะ อันนี้ที่สดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ปีหน้าจะมีใครมาถือดาม
อ้วนมากเลย
นี่ค่ะดาม
ดูนะดูเราโยน
ดูโยค่ะ
ดูเราโยนนะ
จ้า
ได้
จ้า
ค่ะ เอาสอง
ดูหัวไม้ด้วยจ้ะ
หัวไม้ด้วย
หัวไม้สวยจ้า
เล่นกันจนแตกเลยจ้ะ
จ้าวันนี้นะจ๊ะหน้าอย่างสด คนง่วงเลยเหี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดู
ของ Socialcam
ไม่ได้ Socialcam เป็นวิดีโอ
ถ่ายกล้องธรรมดาใช่ไหม
ถ้า
หน้าสดจริง
สดเวอร์เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเรามาทำอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้ ก็ทำเสลี่ยงไปแล้วเดี๋ยวให้ดูนะ เสลี่ยง เอ้โยเยเร็ว โยเยเดี๋ยวเรามาดูคนที่จะนั่งเสลี่ยงกัน โยเยเดี๋ยวนึง ทำอะไรอ่ะโอ้ย ดูแล้วดู นั่งเสลี่ยงนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะสวยแน่นอนอุ้ยขอโทษ เดี๋ยวมาดูอีโบสวันนี้อีโบสมันไปกับพวกเขาแว้นกันไปมันขับเคสอาเขาขับ อะไรวะเค้กแม่งขี้โมสัตว์อ่ะ ขี้โม ดูโบสขับจนไข่บวมเลย
ขับอะไรบวมนะ
ไข่บวมดูน่ะไข่บวม
มึงไม่ต้องซูมก็ได้
เก่งเหม็นฉี่จ้า
เดี๋ยวเราดูกะปิแอปแอกันเพื่อนสนิทของเราจ้าในห้องแอปแอกันทุกคนทำแอปแอมาจากกะปิแล้วดู
เว้ยนินคุงนะเว้ย
ฮะ
มึงอ่ะเคิร์ฟไอ้สัตว์
ทำไมต้องเป็นกูแอปแอ
แอปแอบ้ากะปิแอปแออะกะปิจุ๊บน้อง
ใส่มอเตอรี่
นี่อันนี้น้องเหลงแฟนช็อตค่ะไม่ใช่ช็อปช็อตค่ะ ไม่ แฟนแม่ค่ะ แม่ค่ะ
แม่มค่ะแม่ม
ใช่
แม่มเป็นแม่มค่ะ
แม่มค่ะ
อีแม่มค่ะ
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรวะคนขวา เนี่ยคนเนี้ย
ซิมนุกนามันหนุ่ม
น่า เขาเพื่อนนัดกี่โมง
ไปบ้ายไก่เลยสัตว์
เพื่อนเขานัดกี่โมงไอ้สัตว์มึงมากี่โมง
ซิมนุกมันนวลตัวเหม็น
แนะนำใหม่ อะไรกี่ฟินดูดิมันฉุยนะ
ไหนคะเล็ก
อะไรกี่ฟินแนะนำตัวฮัลหลิงหีฟินเร็ว
ฮัลหลิงหีฟินดูฟินความสวย
ฮัลหลิงหีจุกโก้
เดี๋ยวเรามาดู บอลกัน บอล
ป๊าป๊าประจำห้อง
นี่ป๊าป๊าประจำห้อง
ป๊าประจำห้อง
อารมณ์ร้อนไปหน่อยนิดนึง
ต้องใจเย็นๆลง
ซื้อเสลี่ยงใหม่เลยนี่ ทำใหม่นี่ทำเองเหรอ
ป๊าป๊าท่า
เยี่ยมมากเยี่ยมมากพรุ่งนี้มาเดินพาเหรดไหมบอกดิ
ตอนนิ้ว bye bye ก่อน
นอนอยู่บ้าน
โอ้ยไม่มาไม่ได้เดินไปเดินพาเหรดแล้วมาถ่ายรูปกับพวกเขาอ่ะ
ไหนบอกจะมาถ่ายรูป ไหนบอกจะมาถ่ายรูปไง
เดี๋ยวมาเดินเดี๋ยวมาถ่ายรูป
เอ้ย
พ่อเรา
เดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวเราให้ดูครู
ดูป้ายดีกว่า
แกดำแก
นะ
ป้าย
ดำแกดำแกดำ
ไปยัง
นี่แกะดำแกะดำ
แกแล้ว
นี่ยิ่งกว่าจ้า
ตัวเจือกตัวเจือกนี่อยู่ห้อง7นะห้อง7
เอาเสร็จเดี๋ยวเรามาดูฝ้ายวันนั้นเราสัมภาษณ์ฝ้ายไปแล้วที่ฝ้ายทำงานให้เรา
คอฟฟี่บ้าคอฟฟี่บ้าพูดไปว่าหนาเตอร์แน่ก่อนเดี๋ยวน้ำตัวหน่อยหนาเตอร์หนาเตอร์
ใช่
ไม่อะสวยเวอร์เลยเวอร์
หนาเตอ
แอบแอบ
ร์
เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของ iPad ดีกว่า ยืมมันมา มันกำลังทำผมอยู่
ดูจ้ะ
ผมค่ะ
สาวโบ
ไอ้กาดจะที่ไอ้
สาวโบเป็นสาวใหญ่แล้วนะ
นี่สาวโบ
สาวโบเป็นดาว
สาวปายสาวปาย
สาวโบเป็นลูกอีกบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเมนไปไหนคนนี้เราเป็นคนสอน
อินุกัดกูอีดอกดูได้อีนุกัดกูอีนุ
เป็นดาว ไม่ดู